นมัสการครับพระอาจารย์ครับผม
นมัสการค่ะอาจารย์
เจริญพรคนมีโชคป้าอ่อนำโชค อัน
เจ๊อุ
เจอุนำโชค
พาโอ้ยพาแหง
โอ้ผ้าแห้ง
ค่ะ
ว่าจะได้เขียนติดไว้หรอกไว้บัน
เปลี่ยนช่องให้กันเรื่อยอยู่ว่านี่อาจารย์ก็ได้
เอาค่าขอยเปลี่ยนซองให้ค่าเจ้าเวิร์กกันเลย
<laughs> ค่ะ
เอาเขามายังเลยเอาของมาให้บ่กล้องยังสนะ
หึ
อันกล้องอีหยังบุครับไอ้ไอ้นั่นไหมครับอาจารย์น่าจะเป็น เอฟ ซี ส่งมาแต่ว่าเพิ่นบ่ได้โทรมาบอกแหม
อ๋อเพิ่นส่งมาให้ไผ
จัก
บ่ได้กล้าเปิดเบิ่งค่ะ
บ่ทันได้กล้าเปิดบ่ทันได้อิหยังเลย
โอ้ยอย่าไปเปิดเอาเอาลงไปเลยซั่นน่ะค่าระเบิดได้ไง
จังว่าเมื่อกี้ป้าอ๋อนำโชคป้าอ๋อป้าอ๋อแซวอยู่ของคน เอฟ ซี ส่งระเบิดมาให้บ่คนมีโชค <laughs>
โอ้ยส่งมากับส่งเอาไปเฮียนมามาไว้ไอ้พุทธอาจารย์จังได๋เปิดออกระเบิดได้จังได๋
โอ้ยสันดอก บอกเลขว่าถือซื่อๆก็อย่าส่งระเบิดมาให้กันท้อสันดอก <laughs> แต่ว่าเพิ่นเขียนติดมาอยู่ว่าปูนิ่มว่าซั่นพระอาจารย์ครับ
ปูนิ่มกับเพิ่นก็บ่ก็บ่รู้จักส่งมาให้ไผแล้วเนาะ
ครับ ปูนิ่มกับอันกุ้งแม่น้ำว่าซั่น
อืม
โอ้จำได้แล้วคันว่ากุ้งแม่น้ำน่ะ
ไผค่ะ
ที่เพิ่นมามื้อนั้นน่ะ
เอฟ ซีชลบุรีบ่ครับ
อ๋อ
เออ
แม่สมหมาย
เออเออเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นถามว่าตู้เย็นนั่นอาจารย์เพิ่นแช่กุ้งได้บ่ล่ะ
ครับ
เออจำได้คันว่ากุ้งแม่น้ำนี่นี่เพราะได้ยินเพิ่นเว้าว่ากุ้งแม่น้ำมื้อนั้นน่ะ
แม่นบ่ครับ
เออแม่นแม่นแม่น
แต่ว่าคือส่งมาจากเชียงรายซั่นนี่ผมสงสัย
ก็จังว่าหั่นล่ะบ่แม่นผู้ใดบ่ฮู้แต่บ่ฮู้จักแต่ว่าคันว่ากุ้งแม่น้ำสิมีผู้เดียว
ครับ แต่ว่าเพิ่นอยู่ชลบุรีแหม เพิ่นคือสิส่งของมาจากเชียงรายซั่นนี่เดี๋ยว
เอ้า ก็ก็บ่ฮู้จักนำเพิ่นแล้วอันนั้น
สงสัยแล้วเดะ
สงสัยอยากเปิด
ฮะ
สงสัยแล้วเดะ
เด้ค่ะอาจารย์
สงสัยว่า
อยากเปิดเบิ่งเด้
อ้าวก็สงสัยอะ คันว่าคนอยู่ชลบุรีเป็นหยังคือมาแต่ทางเชียงราย
ค่ะ
หรือว่าว่าเพิ่นโทรสั่งทางพุ่นให้ส่งมาซั่นเดะ
บ่แต่ว่าอัน
มันแม่นหยังซั้นเดะ
แต่ว่าคันว่ากุ้งแม่น้ำนั่นสิมีผู้เดียวที่ข้อยได้ยินมื้อนั้นน่ะ
เอาจั่งซี้ซะอาจารย์คะเปิดเบิ่งซะค่ะ
หือ เอาก็เปิดก็เปิดเขาบ่ได้ห้ามนี่ล่ะ
เพราะว่าอยากรู้แหมห่ามันเป็นแนวอื่นแหมค่ะพอได้โดดนี่แหม
อือ เออเปิดตัว
<laughs>
เปิดแล้วก็สิแจกคนละโตไปตัว
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่นน่าจะโทรมาบอกอยู่ดอกครับพระอาจารย์
อืม
เพราะว่าตอนนี้ยังบ่รู้ว่าเพิ่นฝากไปไส
อืม
นะครับ ส่งมาคนมีโชคอาจอาจสิฝากไปนั้นไปนี้จั่งซี้นะเพิ่นก็บ่ทันได้โทรมาแจ้งจั่งซี้นะ
อย่าอ่าบ่สน
ก็ ก็ซั้นก็เอาไว้นี่ซะก่อน
พระอาจารย์เป็นคนลวง เปิดเลยตัวก็ว่า
<laughs>
แต่ว่าเปิดเบิ่งก็ดีเดะ
เอา โอเคครับผม บัดนี้
ไหน
เข้าสู่แนวทางตัว
เข้าสู่แนวทางแล้วครับบัดนี้พระอาจารย์ครับ
โอ้ยคือหลายแท้
มา ว่าสิมาขอแนวทางลาวที่ครับ โอ้ยแต่ว่าหลุดสองงวดติดแล้วที่ครับอาจารย์
รุดแต่งวดบ่นึงนั่นมันถิ่มสูตรเก่าสูตรตัวเด่นน่ะ
ครับ
ไอ้ก็เข้าอยู่เข้าตัวเด่นเข้าตัวโลดน่ะ
เด่นเก้าเนาะครับ
โอ้จักจังได๋เนาะมันก็เป็นสูตรเนาะมันก็เปลี่ยนสูตรมาสูตรนี่ก็มันเข้าอยู่เก้ามันบ่เข้าแต่เก้ามันนึงหั่นน่ะแต่เป็นเก้าหนึ่งเก้าสามบ่มันนึงที่ให้
ครับ แม่นพระอาจารย์ให้เก้าหนึ่งกับเก้าสามมาครับมันออกเก้าแปด
อืมนั่นล่ะ อืม
นะครับ แต่ว่าเลขสามกับเลขแปดนี่คล้ายๆกันอยู่ดีครับอาจารย์
บ่ต้องเว้ามันบ่คนมันคนละโตกับของอาจารย์นะแล้วไปเว้าจังซั่น
<laughs> ผมก็เว้าไปซะแล้วครับ
อืม
แต่ว่ากับ
เขา สิงงงวยอีก
บ่เป็นหยังเนาะก็ธรรมดานะครับก็มีเขามีหลุดแต่ว่าให้เป็นแนวทางอย่างไรลองเอาไปพิจารณาเบิ่งถ้าเทื่อมีผู้มักถ้าบ่มักก็ผ่านเด้อครับเด้อเพราะว่ามันหลุดมาสองงวดแล้วนะครับแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ไข่นะครับบัดนี้มื้อนี้คำนวณสูตรเก่าให้บ่ครับอาจารย์ครับ
อืม อืม
เด่นหก
เด่นสี่
อ๋อเด่นสี่บ่ครับ
ร่องหก
เด่นสี่รองหกมันบ่ครับ
จดเอาถือกบ่น้อบาดนี้
เด่นสี่รองหกอ่าเบิ้ลซีซีมีบ่ครับ
บ่บ่มันจะเบิ้ลหกหกกับเก้าเก้าถ้าเบิ้ลน่ะ
อ๋อถ้าเบิ้ลมีแต่
ถ้าเบิ้ลนะ
ถ้าเบิ้ลมีแต่หกหกกับเก้าเก้า
อืม
บ่เข้าสองงวดแม่นบ่ค่ะ
เออเขาแต่ตัวเด่นแต่ว่าบ่ได้บอกตัวเด่นมื้อนึงหั่นน่ะตัวรูดน่ะ
อาจารย์ก็บอกว่ารูดตัวรูดเก้ามันก็เข้าโลดนี่ค่ะ
เออจะแม่นคันรูดเก่า
งวดก่อน รูดเลย
ถ้าถ้า ถ้ารูดอันนี้รูดหกบ่ครับมื้อนี้
หึ
ถ้ารูดรูดหกบ่ครับ
สมมุติว่าเรารูดสี่นี่สิบบาทแม่นบ่
ครับ
สมมุติแม่นบ่เราไปรูดหกนี่ห้าบาทจังซี้นะคือว่าตัวเด่นตัวรองจังซี้นะ
อืม
แต่ว่าห่างแต่ย้านมันมาพอมันนำกันจังซี้นะ
ครับ เป็นสี่รองหก
อืม
อืม
มื้อนี้มั่นใจเติบอยู่เด้อเนาะค่ะอาจารย์เพราะว่าหลุดมาแล้วเนาะ
อืม
คนมีโศกว่าอยากให้อาจารย์นี่ละหลุดว่าซั่นเพิ่นสิเฮ็ดหยังบ่ถามเพิ่นเบิ่งดู
ว้ายคือว่าจั่งซั้นเนาะบาดนี้เนาะอันคันที่นี่ก็พุ่นเด้อโทษก็ไม่โชคแล้วก็ไม่โชคว่าอยากให้อยากให้อาจารย์หลุดว่าซั่น
เพิ่นสิเรียกหยังบ่มาใส่
แต่ว่าลุงพเนจรเนาะเขียนให้หกสองกับหยังก็ครับมื้อนั้น
หกสองห้า
หกสองห้า
ค่ะ
หกแล้วก็หกสองห้าสอง
สามตัว ค่ะ
ใช่
ลุงพเนจรเข้าหกสอง
เฮาเฮาเฮามาตัดเอาตัวค่ะ
ว่านี่เพิ่นให้
บ่เห็นเพิ่นครับจักเพิ่นไปทางไหนอ่านี่ครับ
ยังไม่เจอ
ลูกลูกบ่ได้จอนขี่จักรยานบ่
แม่นที่ถีบจักรยานนะลุงพเนจรนะครับลาวพัฒนา
ค่ะ เอามันสิเห็นเพิ่นอยู่
เอาเอาลงพื้นสั่นแย่งน้ำกัน
แย่งนำกันค่ะ
อืม
จึ้งหั่นนะจึ้ง
อืมคือเห็นหลายแท้อืม
ไม่เป็นไร เห็นแคบแล้ว
ลาวพัฒนานะครับ อาจารย์ไข่งวดวันที่สี่ตุลาคมนะครับ เด่นสี่รองหกเบิ้ลหกหกเก้าเก้าเป็นตัวเบิ้ลถ้าจะมาเบิ้ลนะครับ อาจารย์วานบ่น่าจะเบิ้ลซีซีดอกว่าสั่น บัดนี้จับคู่มีสี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่เก้า หกศูนย์ หกสี่ แล้วก็หกเก้านะครับเน้นไปที่สี่เจ็ดกับหกสี่ครับเน้นไปที่สี่เจ็ดกับหกสี่ สี่หนึ่งกับหนึ่งหกเป็นตามาได้บ่ครับผมพระอาจารย์ครับ
หืม
สี่หนึ่งกับหนึ่งหกเป็นตามาได้บ่ครับ
ได้ขนาดนึงอันนึงใส่ก็ได้
อันหนึ่งใส่สี่กับหกบ่ครับ
อืม
ถ้าผู้มักติเดี๋ยวผมสิไปเอาหนึ่งใส่ดอกสันครับ
เอาใส่แล้วอันเอาเป็นใส่เป็นหลักร้อยก็หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งหกสี่
เป็นโต ครับ
ซ่อมก็ดิ
หลักร้อย
เพราะว่ามักหนึ่งครับมื้อนี้ที่เอาไปใส่หนึ่งลองเบิ่งเอาสี่กับหกนี่แหละไปใส่หนึ่ง หนึ่งสี่กับหนึ่งหก
มันก็พอร่องอยู่มีทุนหลายเห็นว่าได้สามกว่าผลบ่แม่นบ่วันที่หนึ่งหนึ่งวันที่สามสิบหนึ่ง
โอ้ยสิอยู่บ่ครับอาจารย์สาม
บ่
<laughs> สามหยังหันเฮียสามหาวบ่
ก็ใครอยู่ครับผมงวดลงหนึ่งนี่ก็พ่อได้แกงอยู่ครับ
<laughs>
เอามันได้อีกตัวมันบ่ได้กับแพงกับแพงก็สิบ่โอ้บ่ได้
ได้กินกับหมูกระทะแม่นบ่ค่ะงวดบ่หัน
บ่ยบ่ได้หยังบ่ได้สันเพนนำนี่เด้อนี่แต่พัดได้หยังมาบ่ว่าว่ามีเพน
ถามคุณผู้ชม
นั่นนั่นอาจารย์
อีบ่ได้ว่ามาเพนจักเที่ยมีแต่ว่าอาจารย์ได้จะได้มันฝันไปโดดนี้ขึ้นมาหาบ่ว่าอาจารย์มื้อนี้สิเพนเด้อสินิมนต์เพนแน่บ่ว่าจักเที่ยว่าอาจารย์ตัวใดฝันไปจักเฮาสิฝันจังได้ว่าซั่นว่าสิว่าอยู่โอ้ผมเศร้าฝันบ่ได้กินหมูกระทะว่าสิว่า
โอ้ยหมูกระทะมันไอ้บ่ดีเดะครับอาจารย์กินหลายบ่ดีครับ
อย่าไปก็อย่าไป
อ้วนบ่
อ้วน
กินหลายตัวกินน้อยๆ
ปลาทูมันคอยแก้ข้อพอกเนาะ
ครับป่นปลาทูไปจั่งซั้นแหม
เดี๋ยวนี้ได้กินต้านได้ขาแตะงัวงัวเขียว
ค่ะ
อืม
ตำบักหุ่งมีงัวเขียว <laughs> กินอาหารเจนบ่ค่ะ
กิน
กินเจ
โอ้ยกินเจก็ดีเดะครับอาจารย์ตำบักหุ่งจั่งซี้
ก็จั่งว่าซุมื้อนี้เพิ่นได้ฉันแต่เจ
อืมกินได้แต่หมกหุ่ง
กินผักไปจั่งซั้น
ครับกินผัก
จังว่าสิได้ปลูกไว้หลายแต่มันกินดีโพดต้นมะฮุ่ง
<laughs> เอาโอเคครับ
ไคตั่วบ่ได้ใส่ฮอดแต่เกลือ
อ่า มันก็มีส่ำนี้ล่ะลาวน่ะ
ครับผม
โอ้ บอกฟันอจ
เอานี่ก็เป็นแนวทางลาวพัฒนานะครับนะลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับผม
อืม
นะครับบัดนี้สิมีแนวทางรัฐบาลไทยต่อบ่ครับอาจารย์ครับมีมีจักหน่อยบ่
คุณเรียกคือว่าเพิ่นมีอยู่ซั่นคือว่าเพิ่นฝันแล้วหลวงตาปริศนาน่ะโทรไปถามมันก่อน
อ๋อหลวงตาเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวให้ฝันจังๆก่อนว่าซั่น
เอาเพิ่นฝันจังแล้ว
บ่สั่ง
เนี่ยโอ้ยอย่าเถียงกันนะนี่
<laughs> นั่นถ้าเป็นจังซี่นี่ทรงสิมีอยู่ดินี่เดี๋ยวเบิ่ง
มีทั้งสอง
บ่มีหยังไดเพิ่น
น่าสิมีอยู่ดิ
มีทั้งหลวงตา
มีอยู่หั่น
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปครับผมคลิปต่อไป
ปริศนา
อืมไปลงตาปริศนาก่อนโลด
เนาะเอา เอาขอบคุณอาจารย์หลายๆครับ
อ่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม